พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ประวัติหลวงพ่อโตวัดวิหารทอง หลวงพ่อโตท่านเกิดที่ตำบลดงคอน อำเภอสรรบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง โยมบิดา ชื่อเงิน โยมมารดา ชื่อปุ้น เมื่อท่านได้อายุเจ็ดขวบ ได้บรรพชาเป็นสามเณร และเมื่ออายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ ท่านจึงได้อุปสมบทที่วัดท่าทวน อำเภอสรรบุรี โดยมีพระอุปัชฌาย์อ่วมเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้เดินทางมาศึกษาบาลีสันสกฤตที่วัดสามปื้ม กทม ต่อมาภายหลังจึงกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดวิหารทอง อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ระหว่างนี้ท่านได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคมกับพระอุปัชฌาย์อ่วม หลวงพ่อเฒ่า วัดค้างคาว และหลวงปู่สุขแห่งวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลังจากที่หลวงพ่อเมฆเจ้าอาวาสวัดวิหารทองมรณภาพ ชาวบ้านต่างพร้อมใจ นิมนต์หลวงพ่อโตขึ้นเป็นเจ้าวาดสืบต่อแทน ต่อมาเมื่อท่านได้เป็นเจ้าวาดแล้ว ท่านก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์และพัฒนาวัดวิหารทองและวัดอื่นๆ จนมีความเจริญรุ่งเรือง โดยท่านเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้าน สร้างมณฑปพระพุทธบาทจำลอง วัดวิหารทอง ศาลาการประเรียนวัดบ้านเชี่ยน สร้างพระอุโบสถ วิหาร หอประชุม ศาลาการประเรียน วัดดงคอน ศาลาการประเรียนวัดสระแก้ว ศาลาการประเรียนวัดนก ศาลาการประเรียนวัดบางขุด ศาลาการประเรียนวัดท่าโบสถ์ ศาลาการประเรียนวัดมหาธาตุ ศาลาการประเรียนวัดกำแพง และศาลาการประเรียนวัดสระไม้แดงเป็นต้น ท่านได้ช่วยสร้างความเจริญให้แก่วัดต่างๆมากมาย หลวงพ่อโต ท่านเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ มีตบะแก่กล้า พูดน้อย และมีวาจาสิทธิ์ เรื่องวาจาสิทธิ์ของท่านนั้นเป็นที่ทราบกันดีของชาวบ้าน ซึ่งก็มีเรื่องอยู่มากมายเช่น มีชาวบ้านถูกโจรกระตุกสร้อยคอ แล้วมาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าไม่หาย มันเอาไปไม่ได้ ปรากฏว่าอีกสักพักใหญ่ คนร้ายได้วิ่งเข้ามาในวัด แล้วเอาสร้อยมาคืนเจ้าของ เข้าใจว่าคนร้ายไม่ได้ไปไหน หรืองงงวยจนทำอะไรไม่ถูก จึงนำสร้อยกลับมาคืนที่วัด อีกครั้งหนึ่งที่วัดโพธิ์ทอง นิมนต์ท่านไปงานวัดโพธิ์ทอง เมื่อเลิกงานก็มีคนมาแจ้งกับหลวงพ่อว่าจักรยานหาย หลวงพ่อโตท่านก็ว่าเดี๋ยวมันก็ขี่กลับมาเอง และบอกให้ชายคนนั้นนั่งรอ ปรากฏว่าประมาณครึ่งชั่วโมง ขโมยได้ขี่จักรยานเข้ามาในวัด กรรมการวัดจึงจับตัวไว้ได้ เรื่องไฟไหม้บ้านผู้ใหญ่โต๊ะ เนื่องจากวัดมีงาน และชาวบ้านจุดตะไล แต่ตะไลไม่ขึ้น กลับวิ่งข้ามแม่น้ำไปตกที่หลังคาบ้านผู้ใหญ่ ทำให้ไฟไหม้โหมแรงมาก กำลังจะลามไปติดบ้านชาวบ้านอีกหลายหลัง กรรมการวัดรีบวิ่งไปบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านจึงลงมาดู และท่านได้ใช้ผ้าแดงโบกสามครั้ง แล้วพูดว่าเอาแต่หลังเดียว ปรากฏว่าไฟค่อยๆดับลงเอง โดยไม่ได้ลามไปติดบ้านหลังอื่นๆ วันรุ่งขึ้น หลวงพ่อได้นำไม้สักและหลังคาไปให้ผู้ใหญ่สร้างบ้านใหม่ หลวงพ่อโตท่านได้สร้างเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่น ตะกรุด ผ้ายัน เสื้อยันมงคลแขน โดยท่านจะเขียนยันเป็นภาษาไทย ซึ่งต่างจากพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆ และการสร้างพระเครื่องนั้น ท่านก็ได้สร้างไว้ เช่น เหรียญพระพุทธปางลีลา เนื้อทองเหลืองมีหูในตัว พระพิมพ์เนื้อตะกั่ว ทั้งพิมพ์นั่งและพิมพ์ยืน นอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นแรกรุ่นเดียว ที่เป็นรูปท่านครึ่งองค์ ปัจจุบันหาชมได้ยาก หลวงพ่อโต ท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สิริอายุได้ แปดสิบสี่ ปี พรรษาที่ หกสิบสามก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่